ก็เรียนว่าคณะกรรมการไม่ได้มองว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือหลักในการที่จะ แก้ปัญหาหนี้ที่สูง แต่เป็น หนึ่งใน พื้นฐานที่จะทำให้ปัญหาไม่แย่ลงในการที่ไปก่อหนี้เพิ่มขึ้นมากเกินไปคือไม่ให้ตัวเส้นสีฟ้าเนี่ยมันเร่งขึ้นมากเกินไป แต่ว่าการแก้เรื่องนี้มันไม่ใช่ดอกเบี้ยไม่ใช่เครื่องมือที่ดีที่สุดแล้วไม่ใช่เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ต้องไปอาศัยมาตรการเฉพาะเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้และต้องให้เศรษฐกิจมีแบบฟื้นตัวเข้ามาได้ เต็มศักยภาพด้วยนะฮะ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่กรรมการก็ลอง คิดดูชั่งน้ำหนักว่าการที่สมมติเราปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะกระทบพลวัตของการก่อหนี้นี้ยังไงบ้างนะฮะ เราก็พยายามใช้แบบจำลองเชิงสถิติหลายแบบมาลองประมาณการดู ภาพด้านซ้ายมือก็แค่เป็นผลของ หนี้ครัวเรือนต่อ GDP ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสัดส่วนนี้ถ้าสมมติมีการลดดอกเบี้ยไปเซ 1% นะเพื่อเป็น แค่ตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นว่าจากแบบจำลองเชิงสถิติที่เราลอง 2-3 โมเดลนั้นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีการ หนี้ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดลงนะ คราวนี้การที่หนี้เพิ่มขึ้น ดูภาพขวามือเนี่ยผลต่อ GDP เป็นไงต่อเศรษฐกิจเป็นยังไง ก็ในช่วงแรกหนี้เพิ่มขึ้นก็คงช่วยสนับสนุน GDP ให้สูงขึ้นได้ระดับหนึ่งแหละมีเม็ดเงินใหม่ให้ไป บริโภคหรือว่าอาจจะลงทุนนะฮะ แต่สิ่งที่ตามมาคือมูลหนี้ที่สูงขึ้นยอดคงค้างหนี้ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็นสร้าง ภาระหนี้หรือ debt service burden ที่เราต้องมาชดเชยดอกเบี้ยของ มูลหนี้ที่สูงขึ้นแล้วมันก็จะคล้ายๆกินอำนาจซื้อของประชาชนในที่สุดนะทำให้ GDP การขยายตัวของเศรษฐกิจลดลงในระยะปานกลาง ก็เป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างระยะสั้นกับระยะปานกลางที่ต้องมองแล้วก็ต้องดูได้ว่าจุดยืนณปัจจุบันของเราเนี่ยเราอยู่ที่ระดับหนี้ที่สูงอยู่แล้วด้วยนะฮะก็เป็นหนึ่งใน การวิเคราะห์ที่เราดูไป แล้วก็เรียนว่าในแง่ของการลดดอกเบี้ยหรือปรับดอกเบี้ยอะไรเนี่ยผลที่จะช่วยภาระหนี้ก็มีนะซึ่งที่ คณะกรรมการสองท่านที่ผมได้เรียนเบื้องต้นก็ได้มองเรื่องนี้ คณะ ผลที่ดูเนี่ยในภาพรวมทั้ง ครัวเรือนแล้วก็ทั้งธุรกิจก็จะได้ภาระหนี้ที่น้อยลง แต่ถ้ามองใน แง่ของเม็ดเงินที่จริงแล้วว่า ครัวเรือนที่มีหนี้สูงกว่ามีรายได้สูงกว่าก็จะได้เหมือนเม็ดเงินลดที่เยอะกว่าเช่นเดียวกับธุรกิจรายใหญ่ที่มี มูลหนี้เยอะกว่าก็จะได้ลดภาระหนี้เยอะกว่าในแง่ตัวเงินบาทนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบต่อสัดส่วนรายได้ก็อาจจะ แตกต่างกันไปบ้างโดย รายเล็กก็อาจจะได้ผลเยอะกว่าถ้าเทียบกับสัดส่วนรายได้ แต่ในภาพรวมคือว่าการปรับดอกเบี้ยกระทบมันกระทบทั้งหมด คนรายได้น้อยธุรกิจ SME ได้ระดับหนึ่งแต่รายใหญ่ก็ได้พอสมควรและได้เยอะกว่าในแง่เม็ดเงิน ก็เป็นการชั่งน้ำหนักว่าการที่ กระทบ ทุกคนอย่างเงี้ย คือผลโดยรวมมันก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าก็มีความแตกต่างกัน ในแง่ของการกระจาย ส่วนสุดท้ายก็อยากจะเรียนเรื่องของ ตลาดการเงินนะฮะคือ